คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าอีกหนึ่งกรณีเมื่อวานเนี่ยเราก็นำเสนอไป คือเราก็เข้าใจนะคะว่าเป็นวิถีของชาวบ้านเนาะเวลาเขาใช้รถเกี่ยวข้าวเขาก็จะต้องเอาข้าวเนี่ยมาตาก
ครับ
ซึ่งสถานที่ในการตากมันก็จะต้องเป็นที่กว้างแล้วก็ต้องมีแดดเนี่ยส่องถึงถนนค่ะ ถนนก็เลยเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านเนี่ยเขานิยมเอาข้าวไปตากกัน แล้วปรากฏว่ามันเกิดอุบัติเหตุ
คือกลางวันมันมองเห็นไงแต่พอกลางคืนปุ๊บเนี่ยคนที่เขาสัญจรไปมาขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถยนต์มาเนี่ยเขามองไม่เห็นนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
และประเด็นก็คือในช่วงที่ผ่านมามันก็มีหลายจุดเหมือนกันที่พอขี่มาปุ๊บไปเจอกองเนี้ยกองข้าวเปลือกรถล้มรถคว่ำบาดเจ็บก็มีตายก็มีนะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับอย่างล่าสุดกรณีที่นายธงไทยหรือว่าโด่งดีพันธ์เป็นคนพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยแหละนะครับขี่รถจักรยานยนต์ไปชนเข้ากับกองข้าวเปลือกของเกษตรกรที่นำมาตากไว้บนถนนลาดยางสายบ้านยางบ้านโศกดูตำบลบ้านยางอำเภอลำทะเมนชัยที่นครราชสีมานะครับแล้วตัวเขาเองเสียชีวิตเลยนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น 23 พฤศจิกายน ทีนี้ ในพื้นที่เองเขาก็ต้องจัดการปัญหานี้กันยังไงดีล่ะทางผู้ใหญ่บ้านครับถึงขั้นเล่าให้กับนักข่าวฟังเลยว่าตอนเกิดเหตุมันเป็นช่วงประมาณทุ่มหนึ่งชาวบ้านมาแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณกองข้าวเปลือกนะครับซึ่งห่างออกจากหมู่บ้านไป2 กิโลเมตรก็รีบนำหน่วยกู้ชีพของตำบลเนี่ยไปช่วยเหลือคนเจ็บก่อนเพื่อที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็ไม่ทันการนะครับเสียชีวิตในเวลาต่อมาทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ยอมรับว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้าวเปลือกเป็นของลูกบ้านจริงๆเบื้องต้นเนี่ยสั่งห้ามชาวบ้านห้ามเอาข้าวเปลือกไปตากบนถนนอีกนะครับเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย หลังจากเกิดเรื่องครับตำรวจเข้าไปตรวจสอบมีการลงบันทึกประจำวันนะครับและสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องเอาไว้ทั้งหมดแล้วก็หลังจากนี้จะเข้าสู่กระบวนการการเจรจาเพราะในมุมของวิถีชีวิตของคนในพื้นที่เองเขาก็เห็นอกเห็นใจกันนะครับคือมันต้องเป็นอาชีพที่เขาต้องทำต้องไปตากข้าวมันไม่มีที่ตากใช่ไหมครับและประเด็นก็คือในมุมของเจ้าของกองข้าวเองเนี่ยเจ้าของเขาเพิ่งเสียคุณพ่อไปเมื่อ2 เดือนก่อนอีกแล้วหนำซ้ำมาเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกซึ่งในมุมของเจ้าของเองเขาก็บอกว่าโอเคเขายอมรับผิดนะครับเดี๋ยวจะชดใช้อย่างไรก็มาพูดคุยกันส่วนแนวทางจะแก้ไขปัญหาไม่ให้มีการตากข้าวบนถนนตอนนี้เขาบอกว่ายังคิดไม่ออกกันเลยอะ ยังไม่มีใครคิดหรือว่าแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับเพราะว่าการตากข้าวบนถนนมันเป็นวิถีของชาวบ้านไปแล้ว
ค่ะ
หาทางร่วมกันไหม มันบางทีมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือความจริงเอาข้าวไปตากบนถนนมันก็ผิดกฎหมายนะ
มันก็ผิดกฎหมายนะมันเป็นที่สาธารณะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะหาทางแก้ปัญหายังไงล่ะเพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะก็คงต้องเป็นการหาทางออกร่วมกันระหว่างคนในหมู่บ้านแหละ
ใช่ใช่